นี่เป็นเมืองความสวยความงามเด้อ
Albaha นี่เป็นเมืองอันอยู่นำหุบเขาเด้อค่ะเด้ออันนี้มาเดินศูนย์การค้าของเมือง Albaha ค่ะ ประเทศ Saudi-Arabië ตอนนี้ประมาณ3 ทุ่มแล้ว อากาศดีดี อากาศดีดีเด้อค่ะเด้อ
โอ้ให้เลยยิ้มตื่นขึ้นมา
ฮะ นี่ค่ะสุดอัน
คุณแม่ไปซอยนี้ดู
สุด ไป บ่ได้ถ่ายเพิ่นนะคะ เพราะว่าตุ๊กตาก็บ่รู้ว่าโลกส่วนตัวเพิ่นเป็นแบบใดเนาะค่ะเนาะ ก็พยายามอันถ่ายแบบบ้านๆน่ะค่ะเด้อ อุ้ยหอมขนาดเนาะ ร้านอันน้ำหอมร้านตัวนี้
ร้านน้ำหอมเลย
ฮะ อันนี้บรรยากาศเลยค่ะ อัน เอาบรรยากาศนะ
มันก็มีแบบขายแบบนั้น โอ้โห